เรามาดูการพัฒนาการขององุ่นพันธุ์ Oscar ที่เราทำการทดลอง แต้มสาร PGS2 เพื่อกระตุ้นตาดอกนะครับ ตอนคลิปที่1เนี่ยเราอัปเดตให้ดูว่ามีการงอก ติดตาดอก นะจำนวนมากนะครับ แล้วเราก็จะทำการเลี้ยง ดอกทั้งหมด ที่เขาติดขึ้นมาเนี่ยให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับตอนนี้ก็เป็น คลิปที่3ที่เราอัปเดตให้ดูว่า พวงขององุ่นนะแต่ละช่อแต่ละพวงเนี่ยนะครับได้เติบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ นับอายุจากการพรุน จากการ แต้มตานะครับวันที่ 1นะครับ1เดือน8วันนี้วันที่19เดือน8ก็ผ่านมาแล้ว19วันนะครับ อายุ19วันเนี่ยองุ่นชุดนี้ทำการเติบโตแล้วก็ ดอกนี่กำลังจะบานนะครับนี่เริ่มจะบานแล้วครับ แสดงว่าสายพันธุ์ Oscar เนี่ยนะครับเขาจะมีพัฒนาการเริ่มตั้งแต่หลังพรุนเนี่ย น่าจะ20ถึง22วันนะครับในการที่จะบานดอกเขาจึงจะบานได้เลยนะครับวันนี้ก็เริ่มเห็น อาการบานของเขาบางช่อแล้วนะครับ เราก็ดูกันต่อไปนะครับว่า ต้นเล็กๆขนาดนี้นะครับจะสามารถพาลูกๆทั้งหลาย มีจำนวนเป็นร้อยๆช่อเนี่ยนะครับเติบโต พัฒนากลายเป็นผลวิสุก นะจนเก็บเกี่ยวได้จนใช้ทานได้นะครับประสบความสำเร็จได้ไหมกระบวนการเลี้ยงดูของเขาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งผมจะทำการทดลองต่อไปว่าเราจะต้องเลี้ยงเขาอย่างไร นะครับนี่ก็ พวงทั้งหลายแหล่เริ่มตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยนะครับอย่างที่ทดลองไว้แต่แรกนะครับกิ่งเขาก็จะแตกซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเห็นไหมกิ่งเนี้ยกิ่งเดียวนี่เลย นะครับ แตกขึ้นมาโดดๆนั่นเลยนะครับแตกขึ้นมาก็เป็นดอกเลยนะเราไม่มีกิ่งแขนงนะครับ วิธีการเลี้ยงของผมเนี่ยก็จะมีแต่กิ่งเคนนะครับ ไม่มีกิ่งอาร์มไม่มีกิ่งแขนง เอาแขนงเป็นเคนไปเลยนะครับนี่ก็คือ ผลจากการทดลองครับ PGS2 ในการแต้มตาดอกแล้วก็จะมีการทดลองหลายๆส่วนอีกต่อไปเพื่อที่จะเก็บข้อมูลในการเลี้ยงดูว่า เราเลี้ยงต้นเล็กๆพื้นที่แคบๆนะครับก็สามารถที่จะมีผลผลิตเป็นจำนวนหลายสิบกิโลกรัมได้ในหนึ่งต้นครับ